ไทยในยุโรปนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องของการลดน้ำหนักขับถ่ายยากท้องผูกนะคะกลิ่นปากกลิ่นตัวผิวพรรณไม่กระจ่างใสเนื่องจากว่าอะไรคะลำไส้เราไม่สะอาดค่ะ เราทานของที่มันหมักดองหรือว่าอาหารปิ้งย่างนะคะทำให้มีสารพิษตกค้างที่ลำไส้เยอะมากๆนะคะทำให้บางคนนะคะมีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายท้องผูกอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะมะยมมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำค่ะนี่เลยค่ะ ไฟเบอร์นะคะ SABYE D FIBER ค่ะ ตัวนี้นะคะเห็นผลตั้งแต่ซองแรกที่ทานเลยนะคะ ชงดื่มกับน้ำเย็นนะคะ อร่อยมากๆนะคะ ก่อนนอนนะคะ ประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะ ระบบขับถ่ายของคุณจะเริ่มทำงานค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ทานทุกวันนะคะ จะทำให้ 7 วันนะคะพุงยุบไปเลยนะคะ แล้วก็ผิวพรรณนะคะ จะเริ่มกระจ่างใสนะคะ แล้วก็กลิ่นปากกลิ่นตัวเนี่ยลดลงนะคะสำหรับคนที่มีกลิ่นปากกลิ่นตัวแรงๆนะคะ แนะนำเลยนะคะ ขับถ่ายยากๆนะคะ แนะนำเลยค่ะเซต4 เดือน 12 กล่องนะคะ พร้อมของแถมเป็นกาแฟกระชับสัดส่วนนะคะ ซึ่งในยุโรปสินค้ามีคลังสินค้าพร้อมส่งไม่ต้องรอของนานนะคะมะยมเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของกลิ่นตัวแรงแล้วก็น้ำหนักตัวนะคะ ก็นี่ค่ะ ทานดีท็อกนะคะ เป็นประจำวันละ1ซองก่อนนอนนะคะ ผลที่ได้นะคะคือผิวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของกลิ่นตัวค่ะ มันลดลงแทบมันไม่มีเลยนะคะ รู้สึกว่าประทับใจมากๆนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะอยากบอกต่อนะคะ ในเรื่องของการทานผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็ทักแชทสอบถามเข้ามาเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าราคาไม่แพงจับต้องถึงนะคะ เห็นผลตั้งแต่ซองแรกที่ทานลองค่ะ บ๊ายบายค่ะ